องคือคือรอเด้อเออ
<laughs> เออ
โอ้เฮาติดตามตัวอยู่เด้
แม่นบ่อืม
บ่ได้คิดว่าจะมา เจอยูทูบเบอร์ดังเนี่ยนี่
แน่อู้ดังได้บ่เสียงเสียงดังกันบ่เสียงดังหรือว่าดัง
ตายแล้ว
ยูทูบเบอร์ดังนี่เสียงเสียงดังกันบ่ โอ้
ดังจนฮอดอินชอนเนาะตายตาย้ตายตาย
โอ พอดีว่ามาพ้อไว้นัดกันแม่นบ่มื้อนี้มาพ้อมาพ้อกันก็เลย ได้ถามข่าวถามข่าวถามงานถามการเนาะเพราะว่าหลายคนเขาก็อยากมา เขาอยู่ได้กับบ่มีใครอยากกลับคือกันท่านบ่ได้จำเป็นแม่นบ่ท่านบ่ได้จำเป็นกับ สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับคลิปนี้นะฮะเสียมพาอ่าพามาคุยกับนะครับหนุ่มแรงงานไทยในเกาหลีใต้นะครับทำงานเชื่อมอาร์กอนนะครับเชื่อมพวกหม้อกะทะไฟฟ้านะครับพอดีว่ามาถ่ายรูปเนี่ยมาพ้อกันพอดีแล้วสิเข้าไปทักทายเพิ่นจักหน่อยนะครับแล้วก็มาถามข่าวถามข่าวว่าเป็นใดมาเฮ็ดงานได้จักปีแล้วนะครับหน้างานหน้าการเป็นจังใดที่พักที่อยู่อาศัย สะดวกสบายบ่ สวัสดีครับ นี่ครับคนไทยบ่นี่
ครับผม
คนไทยกันบ่
ครับ
เราไม่ให้คุยเรื่องหน้างานหน้าการเนี่ยมาพ้อกันแล้ว
โอ้ มัน
นี่หยัง
คือหน้าคุ้นๆแต่ว่า
เสียบเสียบตัวนี้ก็ได้เสียบนี่ก็ได้
ฮะ
อืมหน้าคุณแบบไหน
จากเราห้องคุ้นๆตัวไปดิ
แม่นบ่ อืมธรรมดาแล้วเนาะ คือคุณแน่ละคนไทยนำกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออซื้อว่างไหนครับซื้อว่างไหน
เออสุววุฒิครับ
ซื้อว่าวุฒิไอ้วุฒิอายุแล้วตัวนี้อายุ
ตอนนี้ก็สามสิบเก้าปีครับผม
ภูมิลำเนา
สกลนคร
สกลนครอีกแล้วเมื่อวานผมเพิ่งคุยกับสกลนครไปคลิปล่าสุดนะครับ
เออ
ไม่ให้งานเกาหลีจักปีแล้วครับนี่
เออมาเฮ็ดตอนนี้ก็เขาจะเข้าปีที่หาแล้ว
เขาปีที่ห้าแล้ว
สี่ปีกว่า อ่าปีหน้าก็หาปีนะสี่ปีมั้ง
ปีหน้าก็ห้าปี มาเกาหลีเฮ็ดงานหยัง
เรามาเฮ็ดงานเกี่ยวกับเอ่องานเชื่อมเนาะงานเชื่อมเชื่อมอาร์กอน
เชื่อมอาร์กอน
เชื่อมเกี่ยวกับพวกหม้อกระทะหม้อทอดไฟฟ้า
พวกหม้อกระทะ
อืม
หม้อทอดไฟฟ้านะครับเอ่อ ก่อนมาเกาหลีเฮ็ดงานหยัง
เราเฮ็ดงานอยู่อยู่ห้างโรบินสันเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวก แอล พี นะ แอลพี
แม่นบ่ครับ
ว่ะ
แอล พี บ่
พนักงานพวก แอล พี พวก
สอบมาเกาหลีตอนนั้นก็สอบแรงงานอีกเก่านะครับแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
จักจักปีเขาเรียกตัวมาครับ ของอ้าย
ของอ้ายเนี่ยใช้ระยะเวลารวมเบิดเนี่ยเกือบแปดเดือนนะครับของผมเนี่ย
แปดเดือน
เออ
ก็มีงานรองรับอยู่แล้วอยู่ไทย
แม่นแม่น
ถึงบ่ผ่านบ่ได้มาก็มีงานเฮ็ดอยู่ตัวนั้น
แม่น
แต่ว่าก็คาดหวังว่าจะมาให้ได้
คาดหวัง <laughs> ยังไงก็ต้องมาเอา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ
ครับ ดังนั้นเชิญมาก่อน
ผม
คนงานมีจักคนครับอยู่นั่น
อยู่นั่นมีพนักงานประมาณยี่สิบสามคน
ปัดลงไงบ่
ก็ ก็ระดับกลางอยู่นะแต่ว่ามีคนไทยอยู่นำกันเนี่ยสี่คน
แม่นบ่ คนไทยสี่คน
แม่นครับผม
เอาละครับทีนี้เรามาคุยเรื่องหน้างานเนาะ อ่าเข้างานจักโมง หน้างานมีหยังแหน่แล้วก็พักเบรกมีจักโมงกินข้าวจักโมงเลิกงานจักโมงมีโอทีบ่ครับของอ้าย
อืมเอ่อเอ่อ งานเนาะก็เริ่มเข้างานตั้งแต่แปดโมง
ครับ
แปดโมงเช้าแล้วก็ เลิกงานปกติก็ห้าโมงแลง
ห้าโมงแลง
อ่าส่วนพักเบรกก็สิบโมง
สิบโมง
สิบนาทีเนาะ
พักพักเบรกอันนี้พักซื่อๆแม่นบ่
อ่าพักเบรกสิบอ่าสิบโมง
ไปเฮ็ดภารกิจส่วนตัว
แม่น
อืม
กินกาแฟกินหยังแหละผู้ใดสูบยาก็ไป
ครับอืม
ส่วนพักเที่ยงก็เริ่มพักประมาณเที่ยงสิบ
เที่ยงสิบ
เที่ยงสิบแม่นบัดนี้ก็
อืม
เข้างานก็บ่ายโมง
ประมาณบ่ายโมง
แม่นแบบนี้
พักห้าสิบนาที
ประมาณนี้
ครับ
แล้วก็บ่ายสาม
อืม
พักสิบ
พักสิบคือเก่า
แม่น
กับภารกิจส่วนตัว
ภารกิจส่วนตัวถ้ามีโอก็ ห้าโมงแลงเนาะ
อืมห้าโมงแลง
ก็ กินข้าวก็ฮอดห้าโมงครึ่ง
ครับ
ห้าโมงครึ่ง
พักพักครึ่งชั่วโมง
พักครึ่งชั่วโมง
อืม
บัดเฮ็ดโอก็เลิกสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
เจ็ด
หน้างานหน้างานมีหยังแหน่หน้างานเขาเชื่อมซื่อๆเนี่ยบ่
หน้างานมันก็สิมีพวกเชื่อมเนี่ยหน้างานของผมที่เฮ็ดก็เชื่อม
เออ ครับ
แต่มันก็มีหลายแผนกอยู่เนาะแต่ว่าแผนกผมสำหรับตัวผมเนี่ยก็เชื่อมแต่มันคนไทยซุมื้อไทยแล้วก็พวก
ครับ เชื่อมเชื่อมเชื่อมไอ้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยพวกไอ้หม้อกระทะนี่บ่
แม่นเราประกอบ
เชื่อมประกอบกันนี่ซื่อวัตถุดิบหรือว่าพวกไอ้เครื่องมือที่มันเป็นกระทะต้องมามาต่อกันเอามาใส่
แม่น อืม
อันสั่งมาซื้อมาบ่เหรอ
คือว่า เถ้าแก่เราสิมีสองโรงงานเนาะโรงงานหนึ่งเราสิเป็นปั๊มเด้
อืม ครับ
ปั๊มมามาส่งให้โรงงานเชื่อมอยู่นี่
อืม
โรงงานเชื่อมก็สิมาประกอบประกอบเขาเชื่อมเป็นรูปร่าง เสร็จแล้วตรวจสอบเสร็จมันก็ไปคัดอย่างเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ส่งไปให้บริษัทลิ้นในบริษัทแม่มัน
อื
บริษัทแม่เขาจึงจะจะจะไปประกอบนะ
ม อืมอืมอืม
ไปประกอบเป็นพร้อมขายน่ะ
ครับครับ
ของลิ้นในครับ
อื ม
เวลาพ่อหมอทอดทอดไก่สังเกตนะ
ครับ
มันเขียนมาลินในอ่ะ
เออเออเออ
นั่นแหละหมอทอดพวกแก๊สพวกที่มีแก๊สพร้อมหมอทอดไฟฟ้า
อ๋อเฮ็ด เฮ็ดพวกนี้วะเถาะ
แม่น
หนักบ่งานหนักบ่
ถามว่าหนักบ่ มันจะแบบเพิ่นมาเนี่ยว่า มันก็มันบ่หนักปานใดดอก
แม่นบ่มันเอาไงพอพอแฮงพอเฮ็ดอยู่
อืมแม่นพอแห้งพอเฮ็ด
อืมแสบตาบ่มันต้องมีอุปกรณ์ save ตาเจ้าของแม่นบ่งานเชื่อมเจ้าแสบตาเจ้ามีแว่นเฒ่าแก่เพิ่นให้ความสำคัญในการ
โอ้ยแม่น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 
save ลูกน้องบ่
ให้ความสำคัญเบิดทุกอย่างครับมีพวก
ทุกอย่างเลย
หน้ากงหน้ากากพวก
มีให้ครบ
เอ่อมีครบ
อืมถือว่าได้เฒ่าแก่ดีอยู่
มีให้ครบเบิดนั่นแหละ ถือว่าก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะ
ที่พักที่อยู่ก็โอเคแม่นบ่ครับ
โอโอเคโอเค
เชื่อมไม่เป็นงานฝีมือขนาดนี้นี่ เงินเดือนหลายปานใด
นี่แหละคือคำถาม
ตอบได้บ่
ตอบได้ถามว่าผู้ลางคนแบบว่า
อืม
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดงานเชื่อมจะได้เงินเดือนดีอันอันคือแบบมันคือความคิด
ดีแล้ว อืม
แต่ว่าตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเฮาเป็นแรงงานหยังก็ อีเก้าแม่นบ่
อีอีเก้า
บ่บ่แม่น
บ่แม่นอีเจ็ด
บ่แม่น อีเจ็ด
อีเจ็ดคืองานฝีมืออยู่แล้ว
แม่นคืออันอันคือเงินเดือนสิสูง
ครับ
คันแม่น อีเก้าเฮาเด้อมาตรฐานครับ <laughs> นี่แหละ
มาตรฐานตามโรงงานสากลทั่วไป
โอ้ นี่แหละแต่เจ้าสิเชื่อมเป็นส่ำใดก็ช่าง
ต่อให้เจ้า มีท่าพิสดาร
แม่น
มีความสามารถแบบเหาะเหินเดินอากาศก็ตามกรม
เออ ตามกรมนี่แหละคือ
ตามกรมอีเก้าที่ให้มาก็คือตอนนี้ก็เท่าไหร่ล้านเก้าบ่
คือสัญญาณ แม่นประมาณนี้แหละแต่ว่าเขาก็
อืม
เขาก็คืนให้แบบทุกปีตามตามเนาะตามแรงงานเคยไปขออยู่เด้ครับบ่แม่นว่าบ่ขอเดะ
ครับ อืมเพราะว่าก็กฎหมายรองรับมาจั่งซั้นแหมแม่นบ่กฎหมายรองรับมาแล้วว่าไอ้เท่านั้นเท่านี้มันก็ตามกรมเว้นแต่ว่าคุณจะมีโอระดับแบบลากดิน
เขาบอกว่า แม่น แม่น แม่นเท่านั้น
อืมเท่านั้นอีเก้าเท่านั้น
เพิ่นเขาบอกว่า ต้องไปสอบให้มันได้ อี เจ็ด
อืมอืม
คันคันได้ อี เจ็ด แล้วคันปุ๊บนั่นล่ะเงินเดือนมันสิขึ้นแบบตามมาตรฐานนั่นเลย
ครับ เพราะว่า
นี่แหละ
ต้องเข้าใจว่าวีซ่า อี เซเว่น หรือว่าอีเจ็ดนี่คือเขาเขาบ่ได้สอบแม่นบ่เขาอาศัยว่ามีฝีมือแล้วก็มีไอ้บริษัทงานส่งมา
แม่น อืมอืมอีกอีกอีกชุดหนึ่งเด้ที่ว่าเป็น
แม่นบ่ เออ
อี เจ็ด ที่ว่าเขาส่งมาให้
นั่นล่ะ
อืม
มันจะมีพวกบริษัทแม่เขาอยู่แล้วที่ที่คัดเลือกฝีมือโดยเฉพาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
บ่ต้องบ่จำเป็นต้องสอบผมไปถามหลายคนที่เฮ็ดงานวีซ่า อี เจ็ด เนี่ยเขาบ่ได้สอบเด้เขาให้ไปท่องหนังสือสอบเหมือน
อืมอืม แม่น
อี เก้า เด้ทันฝีมือเขาผ่านตามตามบริษัทที่เขาหามาเขาก็คือหาหม้องลงให้เลยก็ถือว่าเงินเดือนเขาสูง
โอ้สูงสูงมือ
แล้วก็ สัญญาก็บ่ได้ผูกมัดขนาดนี้
แม่น
พร้อมที่จะย้ายตอนใดก็ได้เขาว่าทันเบิดสัญญาปีต่อปีเลยมีแผนจะอยู่จักปีครับ
ฮ้วยคันถ้ามันอยู่ได้ก็คืออยู่ไปเรื่อยๆครับ
แม่นบ่
บ่ได้ว่าจะกลับประเทศไทยเราง่ายหรอกคือว่ามีแรงสู้ก็สู้ไป
อืมสิไล่ก็
บ่ได้คิดหยังหลาย
สี่ห้าหมื่นก็บ่ได้
โอ้
บ่บ่หลุดแม่นบ่
อยู่บ้านเรามันเงินเดือนอิหยังก็ผอ.พู้นเดะ
เออบ่อเนาะ
ผอ.กับพวกนายกเทศมนตรีพู้นเดะอันนี้
เออ บ่ ซั่นสิเว้าไปผู้ลางคนก็ว่าอั่นมันบ่อยากเว้าซ้ำแหมผมเว้าหลายคลิปแล้วว่า
แม่น
คนที่มันจะมาอยู่นี่คือวุฒิการศึกษาเราก็บ่มีทางเลือกที่มันสิเยอะ ทางเลือกเขาบ่ได้เยอะที่จะไปหาเอาเงินเดือนสี่ห้าหมื่นได้ง่ายๆจั่งซี้
แม่น
แม่นบ่ แต่นี่เราก็ยังเออเราก็ได้ขายแรง ก็บุญแล้วล่ะขายแรงได้
อืม แต่ว่าเราบ่ต้องไปเปรียบเทียบกับค่าแรงเกาหลีอิหยังดอก
สาม อืมอืม
อืม คือว่าเอาที่ว่าเฮาว่าโอ้ความรู้ความสามารถเฮาระดับนี้นะ
อืมแมนครับแมน
ความรู้ความสามารถเฮาระดับนี้แต่ว่า คันเฮาไปคิดว่าเป็นเงินเดือนมันเฮามันสูงนี่ครับ
วันหยุดเดือนที่นี่
เออวันหยุดหยุดเสาร์อาทิตย์ปกติ
หยุดเสาร์อาทิตย์เลย
ราชการ กับวันแดง
วันวันแดงตามราชการเอ่อตามกรมแรงงานตามราชการเกาหลี
แม่น อืม แม่น
ที่เขาหยุดเดือนแดงเขาหยุดได้หยุดเลยได้เฮ็ดกันเป็นโอที
หยุด แม่น
โอ
เพื่อแต่ว่าไอ้ผมบ่แน่ใจว่าโรงงานอื่นนี่วันอาทิตย์นี่เขาให้เงินบ่
้ กันจี
ผมบ่แน่ใจว่า
วันอาทิตย์อ่ะ ท่านเป็นวันหยุดตามกรมอยู่แล้วเขาให้ค่าแรงสองแรงเป็นโอทีเด้
แต่ว่าบริษัทนี่คือว่าวันอาทิตย์นี่เขาคิดเป็นเงินให้เลยถึงแม้จะหยุด
แม่นบ่
ถึงแม้จะหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จริงแม่นบ่ครับ
อ๋อ
อืมแต่เขาเขาคิดเขาเขาคิดเป็นเงินให้วันอาทิตย์
อืม
เดือนหนึ่งก็จะแต่ตรงกับมื้อเนาะเดือนนั่นแหละ
เอา เทคนิคส่วนตัวในการสอบ ใส่เทคนิคอิหยัง
อ่าหลักๆเด้อ ก็สิมี <laughs> เดาเนี่ย <laughs> เว็บทูเดา
อืม
แต่ว่าไม่นะครับคือว่าเขาอ่านหนังสือ
อืม
นี่แหละคือปัจจัยสำคัญเลย
อืม
อ่านหนังสือแล้วเบิ่งทบทวนไอ้หยังก็ข้อสอบเก่าๆน่ะที่อยู่ในอัน
อืม
YouTube น่ะ
ได้รักกาครูบาอาจารย์กันใน
แนว
YouTube
แม่นเพราะว่าเรียนเรียนศึกษาเองนะก็ลองเบิ่งก่อน
อืม ใช่เองนะ
แล้วก็สอบ อ่านหนังสือนับดีที่สุดอ่านหนังสือ
อืมได้ไปวางเอาน้ำบ่อนาเนาะ
แม่นจังสิไล่กับเฮาสิฮู้ว่าอั่น
อืม
ลักษณะมันมาจั่งซี้นะข้อสอบแนวข้อสอบมันมาจั่งซี้
อืม ให้เบิ่งหน้าจะชัดดูน่ะคือรอแท้
โอ้ยกล้องนี่คือคือหล่อเด้เออ
<laughs> เออ
โอ้ยเฮาติดตามตัวอยู่เด้
แม่นบ่อืม
บ่ได้คิดว่าจะมา เจอยูทูบเบอร์ดังเด้นี่
แน่อู้ดังได้บ่เสียงเสียงดังกันบ่เสียงดังหรือว่าดัง
ตายแล้ว
ยูทูบเบอร์ดังนี่เสียงเสียงดังกันบ่
ดังจนฮอดอินชอนเนาะตายตาย้ตายตาย
โอ้ โอ พอดีว่ามาพ้อไว้นัดกันแม่นบ่มื้อนี้มาพ้อมาพ้อกันก็เลยได้ถามข่าวถามข่าวถามงานถามการเนาะเพราะว่าหลายคนเขาก็อยากมา เขาอยู่ได้ก็บ่มีใครอยากกลับคือกันคันบ่ได้จำเป็นแม่นบ่
แม่น
คันบ่ได้จำเป็นก็บ่ได้อยากกลับยังอยากจะฝากไปถึงรุ่นหลังที่เขากำลังเตรียมตัวสอบเนี่ยครับว่าต้องเตรียมตัวแบบใดเทคนิคมีหยังบอกเพิ่นแหน่ให้อดทนจั่งใดสอบบ่ผ่านก็สอบใหม่อายุน้อยๆอยู่เนาะวัยรุ่นหลายคนมันท้อกันไหม
อืม แม่น
เออฝากนะครับฝากแหน่เนาะ
ก็คือว่าอยากจะฝากน้องๆที่กำลังจะมาทำงานเกาหลีหรือว่าประเทศอื่นนะครับเด้อ อันดับแรกเนี่ย ให้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ให้มาตามกรมแรงงาน
อืม
อ่าแล้วทีนี้สมมติว่าเราเลือกประเทศได้แล้วสมมติว่ามามาเกาหลีจังซี่ต้องมันก็คือต้องเขาเป็นว่าอ่านหนังสือเนาะ
ครับ
ให้ให้ตั้งใจนะ
อืม
อ่านหนังสือทบทวน
คันว่าเราเบื่องานอยู่ไทยอยู่แล้ว
แม่น
คันว่าเราว่าเออมันค่าแรงอยู่ไทยมัน มันบ่พอเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงเจ้าของก็วัดมาเบิ่ง
วัดลองลองลองมาหาประสบการณ์ครับบ่บ่บ่เสียหายแล้วบ่ต้องย้านเด้อ
อืม เออเกาหลีเขาก็คนคือกัน
แม่น
เออคันว่าเขาพร้อมจะสู้งานกลับมาเชียร์ได้ก็ได้เทื่อละสี่หมื่นห้าหมื่นเนาะต่อเดือนเนาะ
โอ้ ได้ได้ได้
เออ
ใครก็เฮาไปเมื่อยอยู่ประเทศไทยเฮาเด้
อืมเก้าพันหมื่นหนึ่งบ่
ถาม โอ้ยเฮ็ดเบิดขี้เบิดยันก็สองหมื่นก็รู้แล้ว
อืม
นั่นแหละก็ให้ตั้งใจครับ ตั้งใจอ่านหนังสือศึกษาหาความรู้เบิ่งใน YouTube อ่ะ
อืม
แล้วลองไปสอบเบิ่งจะเฝ้าอันนี้คือเทคนิคได้ ผู้ลงคนใจฮ้อนนะไปโรงเรียนหยังก็ก็บ่ได้ว่าเขาเจ้านะคันเขาเจ้ามีเงิน
เออเออเออไปเรียนนะนะ
เออไปโรงเรียนมันก็เสียค่าใช้จ่ายหลายอันบ่
อืมอืม
อันนี้ลองซื้อแล้วก็ศึกษาเจ้าของมันก่อน
YouTube เนาะ
แม่น
ใช่คือกันละ
นั่นแหละครับ
อืม
นั่นแหละก็ให้ตั้งใจดูแลสุขภาพ
โอเคครับผมก็เรื่องการขอขอบคุณครับ พี่วุฒิเนาะ
ครับผมครับผมมีวุฒิ
ครับพี่วุฒิที่มาแบ่งแบ่งแบ่งปันเทคนิคดีๆประสบการณ์ดีๆในชีวิตเกาหลีห้าปี
ผมครับ อืมจะเขาหาปีเนี่ย
จะเข้าห้าปีนี่นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วคลิปนี้ก็มาถึงช่วงท้ายนะครับ หากผิดพลาดประการใดไปกราบขออภัยครับสีเท้ามีพลาดนักปราชญ์มีพังเว้าว่าเข้าหูผู้ใดหรือว่าเว้าบ่ตรงจริตผู้ใดก็ขออภัยหลายๆ เพราะว่าเขาก็ปุถุชนเนาะ
แม่น
มันบ่ฮู้ว่าผู้ใดจะมักแล้วคลิปนี้ฝาก กดไลค์คอมเมนต์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่ต้องพลาด อี พี ต่อๆไปของผมผมจะไปพ้อผู้ใดหรือว่าไปสัมภาษณ์หน้างานผู้ใดก็ติดตามไว้ครับจะได้ไม่ต้องพลาดนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ลาจากแล้วกราบสวีดัสสวัสดีครับผม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เอาละครับพี่น้องตอนแรกก็ว่าสิมาถ่ายรูปแต่ว่าหมอกแล้วก็บรรยากาศมันบ่เป็นใจ หนึ่งมีฝนนะครับมีฝนมีไอหมอกบ่มีแสง ก็เลยจะถ่ายให้วิวบรรยากาศให้เบิ่งไปสักก่อน กับ ไอ้ที่มาพ้อกันอยู่นี่นะครับ ก็ไปเบิ่งนะครับคลิปเรา